สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกห้องเรียนคุณครูอ้อยนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องตัวหารร่วมมากหรือที่พวกเรารู้จักคือหอรมนะคะนักเรียนอาจจะรู้ว่าหอรมคืออะไรก็คือตัวหารร่วมมากนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่นักเรียนจะไปรู้จักหอรมนักเรียนจะต้องหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมได้โดยที่นักเรียนจะหาได้อย่างไรนะคะก็คือหาจำนวนนับที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปได้ลงตัวยกตัวอย่างนะคะ เราจะมาดูว่าเลขไหนบ้างที่หารแปดลงตัวนะคะมีเลขไหนบ้างนะคะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ และเลขแปดใช่ไหมคะต่อไปมาดูว่ามีเลขไหนบ้างที่หารสิบสองลงตัวนะคะก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขหกและเลขสิบสองทีนี้เรามาช่วยกันดูว่าเอ๊ะมีตัวเลขไหนบ้างที่เหมือนกันนะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง และก็เลขสี่ เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวหารร่วมมากคือตัวที่มากที่สุดดังนั้นนะคะหอรมของแปดและสิบสองก็คือ สี่นั่นเองนะคะทีนี้การหาหอรมมันมีด้วยกันสามวิธีนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามารู้กันว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะคะค่ะทีนี้นักเรียนนะคะเรามาดูว่าการหาหอรมมันมีทั้งสามวิธีนั้นมีวิธีไหนบ้างนะคะวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการหาตัวหารร่วมนะคะเช่นสมมติว่าตัวอย่างเขาบอกว่าจงหาหอรมของสิบสองและยี่สิบนะคะเราก็มาดูว่าเอ๊ะมีเลขไหนบ้างที่หารสิบสองลงตัวนะคะมีเลขหนึ่งนะคะเลขสอง เลขสามเลขสี่ เลขหก และเลขสิบสองนะคะเลขไหนบ้างที่หารยี่สิบลงตัว เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขสิบ และเลขยี่สิบใช่ไหมคะทีนี้มาดูว่ามีตัวไหนบ้างที่หารได้ด้วยกันอ่ะเลขหนึ่งเลขสอง และเลขสี่ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหรมก็คือตัวหารร่วมมากมากตัวที่มากที่สุดก็คือเลขสี่ดังนั้นหรมของสิบสองและยี่สิบก็คือสี่นะคะต่อไปนะคะเรามาดูวิธีที่สองกันนะคะเด็กๆวิธีที่สองก็คือการแยกตัวประกอบ ถ้าสมมติว่าตัวอย่างเขาบอกว่าจงหาหรมของสิบสองและยี่สิบเราก็มาแยกตัวประกอบของสิบสองโดยให้ทำเป็นจำนวนเฉพาะนะคะมาดูว่ามีตัวเลขไหนบ้างที่คูณกันแล้วได้สิบสองนะคะ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามเป็นสิบสองใช่ไหมคะต่อไปยี่สิบนะคะ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบนะคะทีนี้เราก็มาดูว่ามีตัวเลขไหนบ้างที่เหมือนกันนะคะ มีเลขสอง แล้วก็มีเลขสองนะคะดังนั้นเรานำจำนวนสองตัวนี้มาคูณกันนะคะเลขสองแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองคูณกันสองคูณสองก็ได้เท่ากับสี่ดังนั้นหรมก็เท่ากับสี่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเอาไปดูวิธีที่สามกันนะคะทีนี้วิธีที่สามก็คือวิธีการตั้งหาร ถ้าสมมติว่าในโจทย์เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าให้หาหรมของสิบสองและยี่สิบเราก็ตั้งหารเลยค่ะ สิบสองและยี่สิบมาดูซิว่าอะไรบ้างที่หารสิบสองและยี่สิบลงตัวนะคะ สองคูณหกเป็นสิบสอง คูณสิบเป็นยี่สิบ นะคะทีนี้ก็มาดูว่าเอ๊ะแม่ไหนบ้างที่หารหกและสิบลงตัวนะคะก็แม่สองเหมือนเดิมใช่ไหมคะ สองคูณสามเป็นหก สองคูณห้าเป็นสิบก็ไปดูอีกว่ามีแม่ไหนบ้างที่หารสามหารห้าลงตัวไม่มีแล้วใช่ไหมคะไม่มีแล้วก็สิ้นสุดที่ตรงนี้แล้วเราก็นำจำนวนที่อยู่ข้างหน้ามาคูณกันนะคะมีตัวเลขไหนบ้างเลขสองคูณกับเลขสองก็เท่ากับสี่ดังนั้นหรมของสิบสองและยี่สิบก็เท่ากับสี่ เห็นไหมคะเด็กๆว่าการหาด้วยสามวิธีนี้คำตอบที่ได้ก็เท่ากับสี่เหมือนเดิมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะทีนี้เห็นไหมคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงานให้เด็กๆไปทำนะคะเราค่อยเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ